เอ็งไม่กินก็ให้หมามันกินเถอะ ข้าไม่มีแรงแบกมันกลับไปหรอก
พ่อ ทำไมไม่เอาตังค์ที่พี่เขาให้ล่ะพ่อ
เอาไปทำไม ของข้าก็มี ให้ตายโหงสิวะ ของข้าก็มีเยอะแยะไป
ไม่รู้จะวาดไปถึงไหนกัน เบื่อแพนเบื่อได้ยินไหมคะแพนเบื่อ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 
แพทย์เบื่ออะไรจ๊ะ
โอ๊ยยังจะมีหน้ามาถามอีกอะไร เบื่อคุณชาย เบื่องานบ้าๆที่คุณชายทำอยู่ เบื่อเบื่อ แพนเหงาค่ะ คุณชายชอบทิ้งให้แพนอยู่คนเดียว
เหงาทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะ
ขอเวลาให้เมียมั้งสิคะ
ผมต้องทำทันส่งไปอินโดนีเซีย เดี๋ยวไม่ทันประกวด ใจเย็นๆ ทานนี่ก่อนสิ ตอนเด็ก
แพนไม่ชอบคิดถึงความหลัง
ชีวิตคนเรา น่าจะมีความหลังไว้คิดถึงบ้างสิ
ไม่ค่ะ ชีวิตแพนมีแต่วันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้น
ขอแต้มตรงนี้นิดเดียวไม่อยากค้างตรงนี้ไว้
อ้าย โอ๊ยรำคาญ รำคาญ
ตกลง จะไปไหนก็ไป ไม่ทำมันละ
คุณชาย อย่างนี้สิคะคุณชายของแพน
อืม
คุณชาย เอียด ดึกละขึ้นบ้านเถอะน้ำค้างก็มาก
เมื่อไหร่ตาคิดมากเลยจะกลับนภา
ใครกันจ๊ะตาคิดมาก
ก็อีตาหน้าประหลาดคำนึงไงคะ
โธ่เอ้ยทำไมไปเรียกเขาอย่างนั้นล่ะ มาลืนนี่มังจ๊ะ ทำไมล่ะจ๊ะ
คนอะไรจ้อได้ทั้งวันน่าเบื่อจะตายชักเอียดไม่ชอบคนแบบเนี้ย
แบบไหนละเอียดถึงชอบ ให้น้าทายไม่เอียด
ค่ะ
แบบเทินเป็นไง
จ้างก็ไม่ใช่ค่ะนภา
อ้าว ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ กลับกันหรือยังล่ะดึกละ
เอียดขอนั่งเล่นสักเดี๋ยวนะคะนภา
อย่านานนักนะ น้ำค้างลงจัดแล้ว
ค่ะ
ของเนี่ยนะจะช่วยเก็บไปก่อนนะ
อุ้ยโอ้ คุณคิดเอ้ยคุณคำนึงเองอะตกใจหมดเลย
รังเกียจไหมครับ ถ้าจะนั่งคุยกับผมสักประเดี๋ยว
คุณกำลังดื่มอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
นี่
อ้าว
คุณเอียดจะได้หมดห่วงและผมยังไม่เมาด้วย
ดึกมากละดิฉันขอตัวค่ะ
เดี๋ยว รังเกียจผมเรื่องอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะ
โกหก ผมได้ยินคุณคุยกันนะพาถึงผมอ่ะ
คุณ ที่ฉันพูด
ใช่ ได้ยินหมด คุณเป็นคนแรก ที่พูดถึงผมอย่างนี้ คนอื่นเขามีแต่สนผม แล้วคุณก็ไม่วิเศษกว่าคนอื่น
คนอื่นดิฉันไม่ทราบแต่คนชื่อกัสมาจุลวรรลบไม่มีทาง
<laughs> คนชื่อคำนึงก็เหมือนกัน อย่า
อย่ามาหยาบคายกับฉันนะ
<laughs> นี่
โอ๊ย นี่คุณปล่อยฉันอย่าเดี๋ยวคุณ เดี๋ยวก่อนสิฉันก่อนสิคะโอ๊ย ปล่อยฉัน
ฉันบอกแล้วไง ว่าอยากได้อะไรต้องได้
อย่าปล่อยปล่อย ฟังฉันก่ น่าหญิงเข้าใจแล้วยังไงวันเสาร์นี้ก็ได้ไปหาเอียดด้วยกันแน่ พอแค่นี้นะเล็กหญิงง่วง บ้าจักจี้ไม่เอา ไม่ค่ะหญิงจูบทางโทรศัพท์ไม่เป็น ค่ะค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ นอนดึกเหมือนกันนะคะ คุยกับคุณเล็กนั่นสิน่าอิจฉา ทำไมนะ ฉันกับคุณชายถึงไม่เหมือนหญิงอ่อนกับคุณเล็กมั่ง ก็ไม่เห็นต่างกันนี่คะพี่ชายของฉันก็เอาใจแพนดีจะตายปะจ้าดีดีจนขม ทำแต่งงานชวนไปไหนก็ไม่ไป เธอรู้ไหมหญิงอ่อน ตั้งแต่วันแต่งงานเกือบ2 อาทิตย์เข้าไปละ พี่ชายเธอออกไปเที่ยวกับฉันวันเดียว จะบอกให้นะหญิงอ่อนเธอไม่มีทางได้อุ้มหลานหรอก เพราะพี่ชายของเธอน่ะทำไม่เป็น ขยันแต่งงาน ก็งุ่มง่ามเหมือนตาแก่บ้าที่สุด
อยู่นี่เองปล่อยให้เดินหาซะเกือบรอบบ้าน
ทำไมเลิกเขียนรูปซะล่ะคะ
คืนนี้ไม่รู้เป็นไงมึนหัวจัง
มึนหัวก็กลับไปนอนสิคะ
พี่นอนก่อนละหญิง
ค่ะหญิงก็จะนอนเหมือนกันค่ะ คุณชายว่าอยากมีลูกไงคะ
อยากมี เด็กน่ารัก
เหมือนหัวเวียนหัวทุกวันคงมีได้หรอก ขยันสิคะจะได้มีเร็วๆ ขยันสิคะ แน่นๆ
อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุท จูบแผนสิคะ จูบสิ ใช้ได้แล้วค่ะ จูบอีกสิคะ ลูกขออภัย พรุ่งนี้ลูกจะสวดต่อให้จบ